พี่น้อง สวัสดีจ้า เจอกันอีกแล้วค่ะกับสาวจงอางมึงดูพุ่นมื้อนี้เมนูหยังวะติ อ่อมกบค่ะ พระเอกเฮาคืออ่อมกบ ส่วนนางเอกคือผักไส้ค่ะ ผักไส้กับผักกาดตงค่ะ อันนี้ก็บักแข้งกับลูกโดด แล้วก็มีอั่นหมากผักไส้เล็กน้อย พี่พริกแกงเฮาพี่อาญะอยู่พี่ นี่ผักหอม นี่ดอกขีกับหัวหอมค่ะ มาบัดนี้ พร้อมแล้วค่ะ
หอมคักแท้
มาพี่น้องบัดนี้อ่อมกบค่ะพุ่นใส่พริกแกงกับกบแล้วคั่วจักหน่อยให้มันหอมก่อนเนาะ
หอม
นี่พี่น้องผัดแล้วเดะนี่พวกนี้กำลังแขนอันตันค่ะ ผัดใส่พริกแกงไว้ซะก่อนค่ะ บัดนี้สิปรุงรสเด้อบัดนี้ เอาปลาแดกลงไป สูตรบ่ใส่ผงชูรสคือเก่าล่ะพี่น้อง นี่บัดนี้สิใส่บักแข้งกับลูกโดดแล้วก็อันนี้ลงไป เนี่ย เพราะว่ามันสุกยากเนาะ มะเขือพวงลูกโดดแล้วก็หมากผักไส่นี่ค่ะ
ผักแล้วบ่ค่ะ
ฟดบัวๆแล้วค่ะก็สิใส่ผักอันนี้ซะก่อนผักอันนี้ก็สิยาวกว่าผักอันนั้นอยู่
ผักผักขีกเนาะอันนี้ผักขีก
ดอกขีกแล้วก็หัวหอมแล้วก็ใบมะกรูดอ่อน
อันนี้หอม อ๋อเอาใบบักกูดนี่เอาอ่อนๆเลยติค่ะ
ถ้าจะอาจสิใส่ใบมะกรูดอ่อน เอาอ่อนๆชนิดว่านุ่มนวลเลยเออมันจั่งบ่ได้บ่คายยากค่ะ
อ๋อแบบยำกินได้เลย อ้าวคิดได้
กำลังใส่
แม่นพี่น้องบัดที่นี่
เข้าไปเนาะ นี่
ค่ะ
ผักหอมนี่แหละค่ะ
อืม
แล้วก็ผักใส่ผักต่างๆ แล้วก็ปิดไฟเท่านั้นตัวค่ะ แล้วเลยเด้นี่ค่ะ พี่น้องสิมักข้าวเหนียวหรือข้าวเจ้าก็ยาวเลยล่ะค่ะหั้นนี่
มันสูง
พี่น้องเบิ่งฟดบุบๆแล้วค่ะบัดนี้สิเอาสุดท้ายท้ายสุดแล้วค่ะ เนี่ยนัวไปแม่
นัวสำหรับพวกเธอล่ะคันบ่ใส่ชูรสแม่
นั่นพี่น้องแล้วเลยเด้บัดนี้อุ้ยหอมหวยหวยพี่น้องเอ้ยอัศจรรย์คัก ขอบคุณทุกการรับชมจ้า เอาส่ำนี้เนาะ อ่อมกบสาวจงอางปลาแดกปลาเดือก็ใส่เรียบร้อยแล้วซิมเบิ่งแล้ว โอ้ยแซ่บแล้วหั้นนี่พี่น้อง พู้นน่ะ สวยงามเนาะ ขอบคุณทุกการรับชมจ้าพี่น้องจ้า